สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลวันอาทิตย์นะครับ มาเลวันอาทิตย์ก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับ สำหรับเลขประเทศจากประเทศมาเลเซียจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และก็วันพุธนะครับ แล้วก็วันอะไรอีก ลงให้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์กับวันพุธนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันอาทิตย์นะครับเป็นมาเลวันอาทิตย์นะครับ ออกเวลาหกโมงนะ หกโมงสามสิบห้านาทีนะครับของทุกๆวันเสาร์อาทิตย์และก็วันพุธนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับเพื่อความบันเทิงนะเพื่อความบันเทิงนะครับเท่านั้น ครับ อืม สักครู่นะครับ อืม ความจริงมันต้อง อย่างนี้ เราต้องอยู่ในกรอบ ประมาณนี้ ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ ลุ้นๆกันนะครับลุ้นๆกันนะครับเพื่อความ บันเทิงเท่านั้นนะครับ อืม อืม สักครู่นะครับ อืม อ่าชมได้เลยนะครับ มาเลวันอาทิตย์นะครับ หกเจ็ดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะแปดตัวรองนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดเจ็ดสาม หกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดแปดนะครับวินนะ คนชอบคอยจัดนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะ เมื่อวานนี้เข้าหลักแปดนะอืม หลักแปดครับ เด่นหกเจ็ดแปด วันนี้ก็วันนี้ก็เลขสูงเหมือนเดิมนะครับอืม ประมาณนี้อ่าครับ ตามนี้นะครับ น่าจะเป็นศูนย์เจ็ดนะสองเจ็ดนะ หนึ่งเจ็ดนะ หกเก้านะ หกหนึ่ง หกสามครับ เก้าเจ็ดนะประมาณนี้นะครับเด่นนะในวงกลมคือเด่นนะครับ อืม จดเอาครับจดเอา ถ้าจะรูดก็รูดที่เจ็ดนะครับเป็นหลักนะ หกเป็นรองแปดเป็นตัวกันนะครับ มานี้หกนะครับ เจ็ดนะครับ มาครับ พบกันใหม่นะครับวันพุธนู่นวันพุธนะ มาเลวันพุธนะครับวันนี้วันอาทิตย์แล้ว ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับโชคดีเฮงเฮงเฮงครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ